ก็ได้รับผลของกรรมนั่นแหละ <laughs> กรรมฐานสังคหะเล็กน้อยนะ ปริเฉทที่แปดพูดถึงปัจจยะสังคหะก็คือการรวบรวม ข้อธรรม หรือคาถาที่เกี่ยวกับปัจจยะก็คือปัจจัยหรือเหตุนะก็คือปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ปัฏฐานทีนี้ในเรื่องกรรมฐานสังคหะ ก็รวบรวมเฉพาะอันที่เป็นกรรมฐานที่อยู่ในศาสนานี้คือสมถะกับวิปัสสนา ในเรื่องของสมถะ ก็มีกสิณใช่ไหมกสิณที่เกี่ยวข้องเป็นองค์กรรมฐานมีอยู่สี่สิบองค์ นี่เราต้องรู้ มีสี่สิบองค์ก็มีกสิณสิบอสุภะสิบอนุสติสิบ อันนี้ก็จำว่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่แค่นั้นแหละ ก็คือสิบ สี่หนึ่งหนึ่งสี่มีทั้งหมดเจ็ดหมวด จำได้ละกสิณสิบอสุภะสิบอนุสติสิบ สี่หนึ่งหนึ่งสี่อันนี้ก็ อัปปมัญญาสี่อรูปะสี่อันนี้ก็สัญญาอาหาร อาหารหนึ่ง ธาตุหนึ่งธาตุวัฏฐาน ส่วนองค์ที่จะต้องเกี่ยวข้องให้เราเข้าใจในเรื่องพวกนี้ก็คือคำว่าภาวนาภาวนาก็มีบริกรรมภาวนา บริกรรมก็ อย่างนี้นะ แต่นี่คือหมายถึงเราตั้ง กุศล เพ่งไปในองค์กสิณเรียกภาวนา บริกรรมเริ่มต้นนะ ปริอุนุโคอะไรอย่างนี้เป็นต้นปรินี่มาจากคำว่าปรินะเริ่ม กุปจาระก็คือ สมาธิเริ่มตั้งมั่น อัปปนาคือแนบแน่น ความแนบแน่นในอารมณ์ในกรรมฐานอันนี้อันนี้ที่สุดแล้ว ผู้ที่ได้อัปปนามักจะได้ฌานจิตเสมออันนี้คือสภาพ ของความแนบแน่นแนบแน่นของกุศลที่มีต่อ กรรมฐานอารมณ์กรรมฐานนั้นนะ อันนี้เป็นลักษณะของนิมิตที่ปรากฏในขณะที่เราเจริญกรรมฐานนะเขาจะสอดคล้องกัน นิมิตก็มีสามคือบริกรรมภาวนาคือตอนเริ่มต้นที่เรานั่งเพ่งนั่งมองแหละ จ้องทางตานะ พอเป็นอุคานิมิตหมายถึงว่า เราไม่ต้องมองก็ได้ หลับตานี่ก็ปรากฏขึ้นทางใจเลยหลับตานี่มองเห็นภาพเหมือนกำลังลืมตามองเลยหันไปทางไหนก็เห็น นี่เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกนิมิตติดใจติดตาคือไปทางไหนก็เห็น อันนี้ห้ามขับรถนะเนี่ย เอาจริงไม่รู้เรื่อง เพราะว่ามันมันติดไปตลอดเลยไง ปฏิภาคนิมิตนี่คือ อันนี้เริ่มพออุคนิมิตติดตาไปนานๆเรารักษาเขาไว้เนี่ย เขาจะเริ่มใสสะอาดนะคือจะมีกำลังเขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว ย่อขยายก็ได้บางทีนะเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาเขาไว้ การทำให้นิมิตเจริญขึ้นคือการรักษาด้วยกุศล เมื่อถึงขั้นหนึ่งจิตสงบแนบแน่นต่ออารมณ์ดีแล้ว กำลังมีมากแล้วจิตจะเปลี่ยนเป็น ฌานจิต อันนี้คือทุกอย่างลงตัวแล้วนะสมาธิได้เวลาได้อารมณ์ได้เรียบร้อย ฌานจิตเกิดขึ้นในขณะดับลงนะ นี่ได้แล้วปฐมฌาน ก็ปัจเจเวกจะเกิดขึ้นทันทีเลยนะ ปัจเจเวกเกิดขึ้นพิจารณาว่าเอ๊ะเมื่อกี้เราได้ฌานเห็นไหม จะรู้สึกว่า จิตใจปลอดโปร่ง นิวรณ์ต่างๆไม่กุ้มลุมแล้ว ไม่เหนื่อยไม่ง่วงนอนผ่องใส ตื่นตัวนะ แทบจะไม่นอนเลยนะอันนี้จิตเปลี่ยนเรียก อันนี้คือสภาพที่บอกความเปลี่ยนแปลงของสมถกรรมฐาน ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของจริต จริตทั่วไปไม่มีเดี่ยวๆอ่ะคนทั่วไปมีจริตปนเปกันอยู่เสมอ แบ่งเป็นสองพวกคือหนึ่ง ราคะโทสะโมหะฝ่ายไม่ดีกับฝ่ายดีเนาะ ศรัทธาพุทธิและก็วิตกวิตกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่โดยจริตทั่วไปพุทธเจ้าก็แบ่งนับจำนวนจริตเนี่ย คือต้องมีพิสดารว่าจริตคนธรรมดาเนี่ยมีได้กี่แบบเนี่ยคือหกสิบสามแบบ วิธีการนับเจ๋งมากเลยนี่เป็นแมทริกที่แบบมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลพระเจ้าทำได้นะ ตอนแรกก็แบ่งเป็น หลักในหกก่อนนะ แล้วก็แบ่งเป็น ทวิมูลก็คือสองอันรวมกันนะ เอาเฉพาะในกลุ่มก็เนี่ยรวมกันกลุ่มนี้รวมกันอันนี้ก็จะรวมเป็นสองทวิมูลมีแค่สามอันนี้เป็นติมูลนะติมูลอันนี้ทวิมูล ที่พอได้เสร็จเอามามิสกะเอามารวมกันนะก็คือเอานี้หนึ่งตัวมาผสม มาผสมกับตรงข้ามเห็นไหม จนครบก็จะได้ยี่สิบเอ็ด อย่างละยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดใช่ไหมสาม แล้วก็เอาเนี้ยมาผสมทางนี้ ถูกไหม ก็จะได้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนะ แล้วก็เอาทวิมูลมา ทวิมูลมา ทวิมูลได้ยี่สิบเอ็ด อ้าวก็ได้แล้วนี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดสองครั้ง แล้วก็เอาติมูลมาก็คือเอาสามเนี่ยเอานี่มา ใช่ไหม มารวมกับอันนี้ เอาติมูลได้เจ็ดก็คือ ก็คืออันนี้ นี่หนึ่ง สองไม่ใช่อันนี้สิหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเข้าใจปะ ก็คือสลับไปสลับมาเอาฝั่งนี้สลับกับฝั่งนี้ ก็ได้เจ็ดนะได้เจ็ดอย่างละเจ็ด รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยได้หกสิบสามเดี๋ยวจะแสดงให้ดูคราวหน้า ในเรื่องของเนื้อความต่างๆสิ่งจะต้องแสดงก็คือ คำปฏิญญาเนาะสมถะวิปัสสนานังภาวนานะมิโตปลัง กัมมัฏฐานังปวัคคามิทวิธรรมปิยถาอันนี้ต้องท่องได้แล้วก็แปลได้นะ คำแปลมีอยู่แค่นี้ ก็สองคะแนน ให้เขียนอยู่เสมอ ส่วนกรรมฐานก็อันนี้ก็อธิบายให้ทราบแค่นั้นแหละ เขียนว่าคำว่ากรรมฐานบางทีก็เขียนกลลมบางทีก็กแมหอากาศนะกแมหอากาศตัวนี้เขียนตรงตามภาษาบาลีเนาะกลลมนี่เป็นภาษาสันสกฤตเป็นภาษาไทยเอามาจากสันสกฤตเอาลลลมาเนี่ย กรรมฐานเนี่ยมีอยู่สองอย่างอันอย่างแรกนี่ เป็นอารมณ์กรรมฐานก็คืออารมณ์ของกรรมฐานสมถะวิปัสสนาธรรมดานั่นแหละ ก็คือองค์ที่จะมาเป็นกสิณองค์ที่จะมาเป็น พิจารณาองค์ธรรม อีกอันนึงนี่เป็นอารามณิกะก็คือจิตของเขาเองนั่นแหละ อันนี้ก็เรียกว่ากรรมฐานเหมือนกัน กรณีของสมถะกรรมฐานตัวนี้หมายถึงอารมณ์นะ อารามณิกะกรรมฐานนี่อีกอันหนึ่ง ไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะกล่าวไว้ วิปัสสนาก็กล่าวแยกต่างกันที่อารมณ์เห็นไหม การต่างกันที่อารมณ์อันนี้เพ่งด้วยตา นะ อันนี้ก็เพ่งด้วยตาเหมือนกัน หูจมูกลิ้นกายใจ ได้หมดเลยนะ แต่องค์กรรมฐานเนี่ยเป็นปรมัตถ์ อันนี้เป็นบัญญัติล้วน สภาพธรรมที่เกิดขึ้น วิปัสสนาคือ ปัญญาเกิดขึ้น มีสิบหกขั้นตอน เรียกโสรสญาณ แต่ก่อนที่จะเกิดอย่างนั้นจะมีขั้นตอนการปฏิบัติเช่นการเตรียมตัวการรักษาศีล ให้จิตใจสงบก่อนนะ ส่วนสมถะก็จะมี หาสถานที่การรักษาศีล ให้สัปปายะ หาว่าจะเอากสิณอันไหนต้องมีมีวิปัสสนาจารย์คอยแนะนำ คอยดูแลปฏิบัติเองคนเดียวไม่ได้ ไม่ได้นะห้ามปฏิบัติเอง ก็สรุปขั้นต้นเอาแค่นี้ นะครับคราวหน้าว่าอีกทีนะ ลบได้